เสี่ยเอกอีสานรถดั้มสวยๆ จารัตน์ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนทีมงานเอกอีสานหน่อย โอ้ เริ่ม โอ้ ตัวนี้เป็น 140 ซุปเปอร์นะครับ เป็นตัวแรกของรุ่น 8 เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ยังใช้ดีนะครับ ใช้ดีเหมือนเดิม เดินขึ้นสบายครับ มีบันได นี่ อันนี้มีล็อกลมไหมเชก อ๋อ ไม่มีบ่
ถ้ามีดีเลยนะ
ครับ โอ้ เดินขึ้นสบายเลยอะ สวยงามเลย เจ้าพ่อ SK 140 ครับ เสี่ยเอกอีสาน ใครที่หา SK 140 นะครับ ต้องมาหาที่เอกอีสานนะครับ แกเป็นเจ้าพ่อเลยนะครับ เล่นแต่ 140 รุ่น 8 เลยนะครับ เสี่ยเอก ปีนี้ถามแล้วบอกขายไปเจ็ดคันครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ แกไม่เล่นรุ่นอื่นนะครับ แกเล่นแต่ตัวนี้เลย ค่ายอื่นไม่เอาเลยครับ ไป โอ้ มีขาช้างด้วย ปึ๊บ นี่ เลย FVZ 300 โอ้ย แตรไม่คือเลย ไป เดี๋ยวตามไปที่ โกดังเสี่ยเอกเลยครับ โอ้ มาถึงอาณาจักรเสี่ยเอกแล้วครับ นี่ คุณปู่ คุณปู่ ถามแกดูว่าแกจะขายไหม คุณปู่คนนี้ นี่มาถึงล้างรถเลย โอ้ นี่ สวัสดีครับ เช็คเที่ยวอ่ะ สมุดเช็คเที่ยวอะไรใหญ่แท้ โอ้
หมดฤดูนึงนี่แบบ
สุดยอดเลย
มาเนี่ยแนวแก โอ้ ยาซาเล็งจริงๆ เลย
นู่นแนวเก บ่ อยู่ตรงกรอยรถ
รอยรถ
เบียร์ เบียร์ อู้ เสี่ยเอกใช้เครื่องล้างอัดฉีดสองเครื่องเลยอ่ะ โอ้โห เสี่ยเอกใช้เครื่องอัดฉีดสองเครื่องเลยป่ะ
สองเครื่องเลย เครื่องหนึ่งใส่น้ำยากับผงซักฟอก
อ๋อ
ให้มาล้างให้มันแห้ง ตอนเช้าจะได้เอาไปทำอย่างอื่น
XM XM
ล้างตู้แอร์ตรงนี้
บ่ โอ้ สวยงามเลยครับ คันนี้ขายไหมคันนี้ขายไหม
ติดมัดจำเนาะ
ตีมาจำแล้ว
เขามาเอาวันที่20
โอ้
ไปแล้ว
ไปซะแล้ว เทเลอร์หัวยาวขายไหมนั่นน่ะ
รถมรดกเสีย
รถข้ามรถคูณบ่
รถทำรถคุณรถคันแรก
<laughs> ผมรถคันแรกผมก็ขายไปแล้ว
ยังไม่ถึงเวลา
ว้า
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาบ่ โอ้ เสียเอกไอ้เหล็กนี่ทำไมมันหนาเถอะ
ไหน
เนี่ย
นั่นแหละ
มันใช่ไหมนี่
ตอนมานะมันเหงือก200ไง
ฮะ โอ้โห
เปลี่ยนเหงือกให้เขาใหม่ เปลี่ยนเหงือกใหม่
เนี่ย มันหนาขนาดนี้เลยนะ
หนา
โอ้
แต่ standard มันไม่ขนาดนี้หรอก
โหมันใหญ่มันหนามากเลยเนี่ย ใส่เหงือกเล็ก
តែយកមួយណាទៅងូតទឹកចាក់ចូលទៅមកអាវពីឈុត
XM ครับคันนี้
ទឹកមក ស្អាតទេ
เก็บสีเรียบร้อย โอ้โห
เดี๋ยวมานั่งก่อน
นะจากเสียเอก
มานั่งก่อน
โอ้นี่เศษเหล็กนี่ ผมเห็นเขาส่งไอ้นี่มาให้ดูเขาเอาแหนบทำฟันอ่ะ
เยอะบ้านนี้
เสก เขาเอาแหนบต่อฟันไหมน่าใช้ดิ
ไหน
นี่เอาแหนบเลยเนี่ยต่อฟันพวกที่มันหมดแล้ว เคยทำไหม
เคยแต่ มันไม่สวยก็เลยไม่เอา
บอ
มีอยู่
มันใช้ได้ดีไหมใช้ดีไหม
ใช้ดีอยู่ นี่ไปงานคาราบาวเห็นไม่แหนบนี่
นี่ฟัน นี่นะ
กระนวด
ฟันเยอะเลย
យកក្រុមពោះរត់មកទៀតបាទអាតនោះរួចដាក់លើខ្នងមួយយ៉ាងធេងទេបើថាអានេះជីបើដាក់មិនអេបក្នុងនោះវាមើលឃើញហើយតែនេះដាក់អេបក្នុងជ្រុះនោះស្នេហ៍វាព្រិចទៅមើលឃើញ
โอ้
អានេះខ្លាញ់អាលឹកណាមានស្លោតែយកទៅដាក់មក
โอ้
បាក់សិនហើយក៏ភ្លេចទៀតបានវាទៅលៀងទុក
ปุงกีเทได้นี่
ក៏វាមានអីទឹកខ្ញុំមានយូរ
ไม่เห็นบอกว่า
ហ៎អូយខ្លាំងណាស់
ไม่น่าใช่นะนี่ ไม่น่าใช่บุ้งกี๋เท เสกนี่บุ้งกี๋แท้ไหม นี่ แท้ไหม ไม่ใช่มันของมันหรอเนาะ เนาะ มันดูป้อม
ไม่ใช่เลย 104 ยังมีตัวเลขตรงนี้ แต่ทรงก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ เพราะนี่มันตรงเลยเนาะ
ซื้อมา
เหมือนแคทนั่นนี่
ซื้อมาไว้ขุดไอ้โคกหนองนาปีกตัวหนึ่ง สเปรย์
น่าจะบุ้งกี๋นอกนั่นนี่
ใช่ใช่
ดูอะ
บุ้งกี๋นอก
ใส่มาอย่างดีเลย
แต่มันหนัก
หนักเนาะ หนักนี่แล้วขุดดินดานเนาะ
ใช่
แต่ขุดต้านนั่นนี่ นี่ ดูอะยังหนาเลย <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ